สวัสดีครับ อยู่กับผมกวาจากช่อง DarkBloodz ครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม OP Sailing เหมือนเดิมนะ เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายวิธีการเล่นเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่ที่อัพเข้ามานะครับBlaze Festival นะ หรือว่ากิจกรรม เปลวไฟนั่นเองนะครับว่าง่าย กิจกรรมนี้ครับเล่นไม่ยาก ถ้าใครเคยเล่นกิจกรรมรอบแรกมา จะเข้าใจว่ามัน ค่อนข้างเล่นง่ายกว่ากิจกรรมจับคู่ไพ่นะครับอีมินิเกมที่เข้ามาเนี่ยน้องน้องปลาทองเนี่ยเดี๋ยวไปดูอย่างแรกก่อนละกัน ล็อกอินรายวันนะครับ ตรงนี้นะ เราจะได้ของประมาณนี้ครับ เหมือนเดิมนะ ก็จะได้ของประมาณนี้ 14 วัน ก็วันสุดท้ายแจกตั๋วแดงนะครับ แล้วก็ได้ตั๋วนี้ทุกวันวันละ 5 ตั๋ว 5 ตั๋วนะครับ ไอ trip ticket เนี่ยครับ หรือว่าตั๋ว สำหรับใช้เดิน ในทอยลูกเต๋านะครับ พยายามซื้อทุกวันนะครับ มันมีให้ซื้อนะโอเค ถัดมาจะเป็น pass นะครับ pass reward ก็ถ้าใครงบเยอะก็ซื้อ pass ข้างล่างก็ได้ครับ มันมีกล่อง ที่เป็น rune P combo นะ แต่ถ้าเกิดเล่นฟรีก็ได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เล่นฟรีก็ได้ของดีเหมือนกันได้ฉายาด้วย ถัดมาก็จะเป็นร้านค้าครับ เวลาที่เราไปทอยลูกเต๋าเนี่ยหรือว่าเปิดโคมไฟครับ มันจะได้แต้มนี้มาครับ เนี่ยแต้มCeremony Coin นะครับผม เอามาซื้อของนี้ได้ของในร้านนี้ค่อนข้างดีนะครับ พยายามแวะมาซื้อกัน คิดว่าน่าจะซื้อได้หมดทุกอย่าง แล้วก็ แป้งกับไข่นะครับ แนะนำว่าตอนแรกยังไม่ต้องซื้อนะครับ เดี๋ยวไปซื้อประมาณ 2-3 วันสุดท้ายแล้วค่อยซื้อไป craft ก็ได้ครับ มันจะมี quest ให้ craft ของเหมือนรอบที่ผ่านๆมา รอบนี้ของที่มาขายครับค่อนข้างดีนะมีกล่องนี้มาขายด้วยนะครับ กล่องนี้เนี่ยเป็น Red Item Chest นะ เวลาเราซื้อกล่องนี้มาครับ มันขายทั้งหมด 20 กล่องใช่ไหม แต่เวลาเราเปิดอะครับ มันจะสุ่ม ได้ระหว่างกล่องนี้กับกล่องนี้ กล่องนี้จะเป็นผู้ช่วยแดง กล่องนี้จะเป็นผลไม้แดงนะครับ ซึ่งมีผลไม้ใหม่ด้วย 2 อันนะ ก็มันสุ่มนะครับ กล่องนี้มันสุ่มนะ สุ่มว่าคุณจะได้กล่องผู้ช่วยหรือว่ากล่องผลไม้นะครับ ทีนี้ก็แล้วแต่ใครดวงใครดวงมันนะ ได้อะไรก็ว่ากันไป ส่วนของพวกนี้คิดว่าน่าจะซื้อได้กันจนหมดครับ หลักๆจะซื้อได้จนหมดนะ ใกล้ๆวันสุดท้ายก็คือหมดเลยว่าง่ายๆแล้วก็รอบนี้มีตรงนี้นะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดมันจะมีตรงนี้ขายนี่ แพ็คตัวอักษรนะครับ แพ็คตัวอักษรนะ มัน random นะครับ มัน random นะ มีขายทั้งหมด 10 กล่องก็จะประมาณ 3,000 เพชรนะครับ แล้วถามว่า ควรซื้อตอนไหนดี บางคนซื้อตอนวันแรกๆเลยก็ได้ไม่ผิดนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่แบบเฮ้ย ยังไม่อยากซื้ออะ เหมือนเก็บความหวังไว้วันท้ายๆเนี่ยอักษรเราไม่ครบ เราไม่มีตั๋วไปเดินลูกเต๋าแล้วครับ ก็จะเก็บกล่องนี้ไว้ซื้อวันหลังๆก็ได้ เหมือนเป็นที่พึ่งสุดท้ายทางใจอีกที่หนึ่งว่าเผื่อมันฟลุกออกมาตัวอักษรเราจะได้ครบนะครับประมาณนี้นะ ก็ใครซื้อก่อนก็ได้ไม่ผิดใครซื้อทีหลังก็ได้ไม่เป็นไรนะครับถือว่ามี safe zone อยู่ 10 กล่องเผื่อจะครบนะครับ ประมาณนี้นะ ถัดมาเดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ กิจกรรมอย่างแรกจะเป็นวาโนะ Dungeon นะครับวาโนะ Dungeon เนี่ย ถ้าเกิดใครเคยเล่นกิจกรรมก่อนหน้านี้ก็คือการเอาผู้ช่วยแดงแล้วก็ผลไม้แดงใส่เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะเอา รางวัล ออกไปทำงานหรือว่าออกสำรวจของมันนะครับเนี่ยมันจะมีเหรียญตรงนี้อยู่นะมันจะได้เหรียญ Ceremony Coin มาครับที่ไปแลกในร้านซื้อของเมื่อกี้นะครับว่าง่ายๆก็ใครมีผลไม้อะไรผู้ช่วยแดงอะไรก็ยัดเข้าไปเลยครับว่าง่ายๆอุ้ยโพเนกีฟสวยจัดเลย <laughs> โอเคประมาณนี้ถัดมาจะเป็นAncient City Monster นะครับก็คือด่านที่เราสามารถตีแล้วก็ drop ตั๋วนี่ครับ เป็นที่หาตั๋วนั่นเองครับว่าง่ายดันนี้นะครับแนะนำว่าให้มาเล่นทุกวันอย่าพลาดแม้แต่วันเดียวนะครับเพราะว่า วัน2 วันเนี่ยมันจะรี1ครั้งนะครับแล้วเวลาเราตีเนี่ยบางทีเราได้ 50-60 ใบเลยนะครับมันเอาไปทอยลูกเต๋านะหรือว่าไปเล่นไอ้กระดานตารางครับว่าง่ายๆยิ่งมีตั๋วเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับหาตัวอักษรได้เยอะเท่านั้นนะครับถัดมา จะเป็นFlower Treasure Hunt นะครับก็คือเดินตารางเนี่ยครับ เราจะเอาไอ้ตั๋วเมื่อกี้เนี่ยที่เรามีนะครับtrip ticket เนี่ย มากดทอยครับแล้วเวลาเราทอยเนี่ยมันมีโอกาสที่ได้ตัวอักษรครับแล้วก็มาดูกันว่า มันจะมีตรงนี้ขายนะครับ Hunting Pack มันจะมีตั๋วขายวันละ5ใบ200เพชรนะครับ200เพชรซื้อได้เลยนะครับซื้อได้เลยซื้อทุกวันนะผมแนะนำว่าซื้อทุกวันวันวันหนึ่งเราได้เพชรมาเยอะพอที่จะซื้ออยู่แล้วนะครับสบายๆนะซื้อทุกวันอย่าลืมซื้อนะครับตรงนี้นะ Hunting Pack กดปั๊บซื้อไปเลยนะครับมันรีทุกวันนะ ถัดมา ไปดูตัวอักษรที่มีให้แลกในรอบนี้กันนะครับว่า มันแลกอะไรได้บ้างอะตัวอักษรรอบนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเหมือนกิจกรรมก่อนหน้านี้เป๊ะแค่ตัวอักษรเปลี่ยนไปนะครับอย่างรอบนี้จะเป็นคำว่า play ใช่ไหมข้างล่างก็จะเป็นคำว่า time นะครับก็เลือกเอาว่าจะแลกอะไรนะครับแต่หลักๆเลยที่ผมอยากให้แลกก็คือกล่องแสงมืดเหมือนเดิมเป็นกล่องที่เลือกตัวละครได้นะครับ select and get following one item นะครับก็คือเลือกตัวละครที่เราอยากได้1ตัวในกล่องนี้ครับพยายามเก็บให้ได้นะครับใครที่กิจกรรมที่แล้วไม่ได้รอบนี้ขอให้ได้นะครับก็บางคนได้ช้าได้เร็วแล้วแต่ดวงในการได้ตัวอักษรมานะครับแต่เกิดได้มาครบเนี่ยคำว่า play เนี่ยผมแนะนำว่าให้แลกอันนี้อย่างแรกนะครับ แล้วค่อยไปดูอย่างอื่นนะครับอย่างอื่นที่ใช้คำว่า play ก็มีนะครับเนี่ย จะเป็นรูนทอง เอ้ยเป็น กล่องตัว ละครเลือกได้ประมาณนี้ครับ3ธาตุนะ แล้วก็ กล่องนี้ เราเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาอะไรนะผู้ช่วย หรือว่าผลไม้หรือว่า ดาบนะครับกล่องนี้นะ แต่ว่ามันใช้ตัวอักษรเดียวกันกับแสงมืดส่วนใหญ่จะแลกกล่องแสงมืดกันนะครับ ถัดมาจะเป็นคำว่า time นะครับคำว่า time ก็จะมีกล่อง rune combo กล่อง เศษอาวุธทองของทองประมาณนี้ครับกล่องนี้ผมแนะนำอย่างนี้นะครับถ้าใครที่แลกได้ไม่ครบ5กล่องอย่าแลกนะครับ เพราะถ้าเกิดคุณแลกใบไม่ครบ5กล่องเนี่ยมันจะเป็นเศษคาอยู่20เศษ30เศษ40 60 80ประมาณนี้มันจะรวมเป็นชิ้นไม่ได้แนะนำว่าถ้าจะแลกให้ครบเนี่ยต้องแลก5กล่องนะครับมันจะรวมเป็น100ชิ้นพอดีเป็นของทอง1อันนะไว้ง่ายเพราะฉะนั้นถ้าแลกได้ไม่ครบอย่าแลกนะครับ ถัดมาก็จะเป็นกล่องเพชรกล่องเพชรเนี่ยแลกได้เลยนะครับไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าเพชรสูงสุดเนี่ยส่วนใหญ่คนจะได้ประมาณนี้กัน288บ้าง ใครโชคดีหน่อยก็ได้2888นะประมาณนี้ที่เหลือก็จะเป็นอะไหล่แสงมืดอะไหล่แสงมืดเนี่ย ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งแลกนะครับให้แลก ให้แลกกล่องแสงมืดก่อนกล่องเลือกตัวละครแสงมืดก่อน ถ้าแลกครบแล้วมีตัวอักษรเหลือค่อยมาแลกอันนี้นะครับเอาไปไว้เป็นอะไร Universal แสงมืดนะรองลงมาก็จะเป็นตั๋วแดงครับใบกาชาอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ความชอบเลยครับทีนี้แต่หลักๆอยากให้เก็บให้ได้ แลกกล่องแสงมืดก่อนนะเพราะส่วนใหญ่คนเขาจะไปแลกมันโก้กันครับก็ ขอให้เพื่อนๆครบได้ไวแล้วกันครับเพราะรอบที่แล้วหลายคนก็ผิดหวังนะผมก็ผิดหวังมาคนหนึ่งเหมือนกันรอบที่แล้วขาดตัว E ตัวเดียวรอบนี้ก็ขอให้ครบไวๆครับจะได้ สบายใจกันตั้งแต่ต้นๆอีเวนต์นะครับโอเค ประมาณนี้ครับเวลาเราทอยเนี่ยตอนแรกมันจะทอยได้ครั้งละ1ลูก1ลูก1ลูกแต่พอเราทอยครบ1รอบเนี่ยวนทั้งกระดาน1รอบเนี่ยมันจะกด auto ได้ครับทีนี้มันก็จะทอยไวขึ้นนะก็ในของในตารางก็มีประมาณนี้ครับ ก็ยิบย่อยทั่วไปนะ ถัดมาจะเป็นเค้ก cook food นะครับจะเป็น craft เค้กนะไว้ง่ายเวลาที่เราไปทอยไอตารางเมื่อกี้ครับเราจะได้ส่วนผสมมาแล้วแต่ว่าเราจะ craft อะไรนะครับไอเค้กพวกนี้เนี่ยเวลาเปิดแล้วมันจะได้ของนะครับบางทีมันได้เป็นเพชร ถ้า craft มาเยอะ ระดับสูงเนี่ยมันก็ได้เพชรเยอะหน่อยประมาณนี้ครับ ทีนี้มันจะมี quest ตรงนี้ครับ quest craft เนี่ยจะเห็นว่ามันให้ craft เค้กทั้งหมดเนี่ย จนหมดอีเวนต์เนี่ยมัน120 ครั้งใช่ไหมครับ เราไม่ต้องรีบก็ได้ครับวันท้ายๆเนี่ยถ้าเกิดมันไม่ครบเราค่อยไปซื้อแป้งกับไข่มา craft นะ craft ของพวกนี้ก็ได้ครับเนี่ย craft แค่มันครบจำนวน quest ไปเฉยๆเพราะว่าไอ้ของแดงของส้มเนี่ยมันต้องใช้ของจำเป็นในการ craft ก็คือพวกนี้ ซึ่งเราต้องไปเดินในตารางหาได้มาถึงจะ craft ได้นะว่าง่ายถ้าเกิด quest เราตรงนี้มันไม่เสร็จให้ craft แค่2อันนี้ก็พอครับเพราะว่าของมันซื้อได้นะสบายๆเนี่ยไม่ใช้แค่นี้ครับผม ถัดมาจะเป็นจิ๊กซอว์ครับจิ๊กซอว์รอบนี้ก็เหมือนเดิมนะ ก็คือจะมี quest รายวันให้ตรงนี้ก็ได้ตั๋วได้อะไรด้วยนะครับ ทีนี้เหมือนเดิมครับจิ๊กซอว์เนี่ยถ้าคุณเล่นครบ12วันมันจะเปิดได้พอดีแล้วก็ถ้าเกิดใครที่เล่นไม่ถึงมีระยะเวลาการเล่นไม่ถึง12วันบางเซิร์ฟที่ตู้มาแต่ระยะเวลาการเล่นเนี่ยเหลือน้อยนะครับมันจะเปิดไม่ครบนะอันนี้ต้องทำใจไว้ก่อนแล้วก็ของรางวัลรอบนี้นะครับในตู้จิ๊กซอว์นะจะเป็นกล่องเลือกตัวละครนะครับ3ธาตุนะ SSR บวก3ธาตุใครขาดตัวอะไรก็เลือกเอาในนี้ได้เลยนะครับก็จะได้ไปทำดาวทำอะไรกันว่ากันไปนะครับทำฮาคิ ถัดมาก็จะเป็น wish นะครับ wish เนี่ยแล้วแต่คนชอบนะครับว่าจะเอาอะไรนะก็ส่วนใหญ่เนี่ย เท่าที่ผมเห็นนะก็มีแต่เพชร ไม่เพชรก็ หินอัพขั้นหรือว่าอันนี้ก็ได้แล้วแต่ชอบเลยครับเพราะว่าของมันก็ไม่ได้ถึงกับดีมากเท่าไหร่นะไอ้ตรงกลางเนี่ยมันล็อกนะครับไอ้ตรงเนี้ย ส่วนใหญ่จะหายากจากการเติมเงินเท่านั้นนะ เราก็ขอตามที่เราต้องการได้เลยครับวันหนึ่งขอได้2ครั้งนะว่าง่ายๆ ถัดมาจะเป็นกิจกรรมลอยโคมนะครับลอยโคมเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ครับ มันมีโคม 3-4 แบบนะครับไอ้สีฟ้าเนี่ยเราได้ฟรีอยู่แล้วสีม่วงเราต้องซื้อนะครับแล้วก็สีแดงเนี่ยเราต้องซื้อเหมือนกันแต่ว่าจะราคาประมาณ100ซื้อได้5ครั้งก็จะเป็น500ส่วนอันนี้จะเป็น ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยถ้าซื้อ20อันเนี่ยมันจะประมาณ400เพชรครับ ผมแนะนำว่าให้ซื้อแค่โคมม่วง กับโคมแดงนะครับ ย้ำนะครับโคมม่วงกับโคมแดงพอมีเท่าไหร่ซื้อไปได้เลยครับ เพราะว่ามันคุ้มนะมันคุ้มส่วนโคมส้มนะครับไม่แนะนำให้ซื้อนะมันเปลืองมากและมันแพงครับมันไม่ค่อยได้อะไรดีๆทีนี้ผมย้ำอีกทีนึงนะครับกิจกรรมลอยโคมเนี่ย กล่องสีม่วงนะครับโคมสีม่วงหรือว่าโคมสีแดงเนี่ยมีโอกาสออกกล่องแสงมืด ที่ เลือกตัวละครได้นะครับย้ำนะย้ำนะเป็นกล่องแสงมืดที่เลือกตัวละครได้เหมือนกล่องที่เราเอาตัวอักษรไปแลกครับว่าง่ายๆใครโชคดีก็เปิดออกอยู่นะครับเพราะว่าเมื่อไม่กี่วันเนี้ยเมื่อวานหรือเมื่อวันก่อนเนี่ยวันเสาร์หรืออาทิตย์ที่ผมไม่ได้ stream มีเพื่อนเขาเปิดโคมแดงนะครับคุณฮาวเวิร์ดนะเขาเปิดโคมแดง แล้วเขาได้กล่องแสงมืดแบบเลือกตัวละครได้นะครับก็ถือว่าดีนะแต่ว่าไม่รู้รอบนี้เขาจะปรับไปเป็นกล่องสุ่มไหมแต่ถ้าเป็นเหมือนรอบก่อนก็คือมันเป็นกล่องที่เลือกตัวละครแสงมืดได้นะครับใครไปเปิดก็ขอให้โชคดีได้แล้วกันหรือไม่ก็ รอดูใน stream ผมได้อาจจะได้สักวันหนึ่งว่าง่ายๆนะครับโอเคขอให้ทุกคนได้กันแล้วกันครับรอบนี้ถัดมา จะเป็น Lucky Box นะ Lucky Box รอบนี้ก็เหมือนเดิมครับเป็นกาชาที่ใช้ เงินจริงสุ่มนะครับแล้วของก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก ถ้าไม่ซีเรียสก็ข้ามไปได้เลยครับ สายเติมก็ผมก็จะมองว่าไม่ค่อยคุ้มนะถัดมาจะเป็นกิจกรรมปลาทองนะครับถ้าเกิดใครเคยเล่นเนี่ยจะจำได้นะครับว่ามันจะเล่นประมาณนี้นะก็คือกดห่วงให้ตรงตัวน้องปลาทองนะครับ ไอ้ลูฟิตเนี่ย โอ้โหครั้งแรกก็เรียบร้อยไปเลย เดี๋ยวให้ดูไปอีกรอบแล้วกันก็เล่นง่ายๆครับกดห่วงให้มันทันปลาทองแค่นั้นเอง ก็ ยิ่งระดับ สูงขึ้นมันก็จะยิ่งไวขึ้นนะครับกิจกรรมนี้นะก็พยายามกดให้มันตรงห่วงแค่นั้นเองครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรง่ายๆมันจะไปยากตรงที่บางครั้งเนี่ยห่วงมันหมุนไปทางขวาใช่ไหมแล้วอยู่ดีๆมันเลี้ยวไปทางซ้ายครับเราจะกะระยะไม่ถูกนะกิจกรรมนี้ เล่นวันหนึ่งเนี่ยให้มันผ่านแค่นี้นะครับเล่นให้มันผ่านทุกระดับนะแล้วก็ภายใน1วันเนี่ยมันจะมีบอกครับว่าคุณต้องเล่นให้ได้500แต้มนะพยายามเล่นให้ได้500แต้มนะครับแล้วรอบที่2รอบที่3เนี่ยคุณจะปล่อยเลยไปเลยก็ได้เข้าแล้วออกประมาณนั้นก็พอครับเพราะเอาให้เล่นครบ3ครั้งนะถัดมาดูรางวัลตรงนี้ครับ เวลาเราเล่นไอปลาทองเมื่อกี้ มันจะสะสมแต้มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมครับทุกวัน ผมมองว่ายังไงเนี่ยเราไปถึงไอ้ 12,500 เนี่ยอยู่แล้วเพราะว่าเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยล่อไปครึ่งหนึ่งแล้วจะครึ่งหนึ่งของ10,000แล้วครับว่าง่ายๆก็ ถ้าเล่นเรื่อยๆของรางวัลได้อยู่แล้วครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรแล้วก็ถ้าใครชอบ กิจกรรมนี้เนี่ยก็ไปเล่นแข่ง rank ได้นะครับใน rank มันก็จะมีของรางวัลให้นะประมาณนี้นะ ผมมองว่าอันนี้ยังเล่นง่ายกว่ากิจกรรมจับคู่ไพ่นะครับกิจกรรมจับคู่ไพ่เนี่ยมันตาลายครับมันปวดตานะอันนี้ยังเล่นง่ายก็น้องเป็นปลาทองนะไม่ใช่ปลาหมึกนะอย่าไปหาบูบี้น้องว่าเป็นปลาหมึกนะน้องเป็นปลาทองนะอ่ะโอเคประมาณนี้ครับของที่ กิจกรรมที่มีให้เล่นรอบนี้ครับก็ง่ายไม่ซีเรียสเท่าไหร่แล้วก็ ของที่ต้องซื้อเนี่ยผมก็บอกไปหมดเรียบร้อยแล้วอ่ะประมาณนี้แล้วกันครับเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆได้เล่นกันสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะยังไม่เคยเล่นกิจกรรมนี้มาก่อนหรือว่าเป็นเซิร์ฟที่กิจกรรมนี้มาแล้วแต่เล่นไม่ทันนะครับก็เลยไม่เคยได้เล่นนะรอบนี้ก็ถือว่ากิจกรรมวนมาให้เล่นได้ไวนะครับ ทีเด็ดเลยของกิจกรรมนี้นะผมมองว่าโคมเนี่ย มีโอกาสออกกล่องตัวละครแสงมืดแล้วก็ ไอตัวอักษรคำว่า play เนี่ยผมตอนแรกๆอ่ะวันแรกอ่ะผมมองว่ามันอาจจะได้ยากนะครับแต่ ขอให้ได้กันทุกคนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยววันหลังๆครับมันจะเริ่มออกเยอะแหละก็ ถ้าใครครบก่อนก็ดีไปครับจะได้สบายใจนะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ไม่ครบเลยนะครับใครที่แบบเฮ้ยพี่เหลืออีก 3-4 วันแล้วผมยังไม่ครบเลยนะครับอย่าลืมไปซื้ออย่าลืมไปซื้อนะครับ อย่าลืมไปซื้อตรงนี้นะครับ sell shop นี่ครับที่ผมบอกนะข้างล่างนี้มันมีอีก10กล่องนะครับไอ้10กล่องนี้เราเปิดปุ๊บมันจะไปสุ่มเป็นตัวอักษร10ตัวนะครับก็เอาไปวัดใจกันตรงนี้ได้ด้วยเป็นเรียกว่าอะไร safe zone ของเราอีก10กล่องนะครับก็ถ้าใครยังไม่ซื้อตั้งแต่วันแรกๆก็อย่าลืมมาซื้อตรงนี้นะครับก็จะได้เอาไปของเผื่อตัวอักษรมันครบจะได้ไปแลกกันนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับกิจกรรม Blaze Festival หรือว่ากิจกรรมแห่งเปลวไฟนะก็ขอให้ทุกคนได้ตัวอักษรครบไวๆแล้วก็ขอให้คนที่ไปเปิดโคมนะครับได้กล่องแสงมืดกันนะเพราะว่ากล่องแสงมืดเกมนี้สำคัญนะครับมันจะได้ไปทำดาวตัวละครให้มันเก่งขึ้นไปอีกหรือว่าไปอัพฮาคิอะไรก็ว่าไปนะครับประมาณนี้แล้วกันครับก็เป็นข้อมูลสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นกิจกรรมนี้มาก่อนได้มีข้อมูลไว้เล่นนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดกันโอเคประมาณนี้แล้วกันครับคลิปนี้ก็ถือว่า มาช้าหน่อยแต่ว่าก็ยังมาอยู่พอดีเสาร์อาทิตย์ผมวันเสาร์ผมติดงานจริงเลยไม่ได้มา stream แล้วก็ผมเหนื่อยมากวันอาทิตย์ก็เลยพักวันหนึ่งครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีวันจันทร์นี้ครับผมโอเคถ้าไงเดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะมาดูคลิปนี้ด้วยครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์คนละทีด้วยกันเป็นน้ำใจให้กันครับผมขอบคุณมากๆครับผมไปละขอบคุณครับ